ที่รัก บทเรียนทั้งหลายที่เธอได้พบ อาจพาให้เธอสับสนบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เธออาจเรียกร้องความช่วยเหลือ เธออาจรู้สึกเจ็บปวดหมดหนทาง เธออาจรู้สึกโดดเดี่ยว ไร้คนเคียงข้าง ที่รัก ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนของการเรียนรู้จากจักรวาลเช่นกัน ที่รัก พวกเธอทั้งหลาย ได้รับอาวุธจากพระเจ้ามาแล้วกันทุกคน อาวุธที่แสนวิเศษ ที่หลายคนมักมองข้ามไป นั่นคือลมหายใจ จงเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ รู้สึกถึงสายใยอันละเอียดอ่อนของลมหายใจ จงร่วมเดินทางกับลมหายใจด้วยความวางใจ ว่างเปล่า บางเบา บริสุทธิ์ ปล่อยให้จิตวิญญาณ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ ด้วยความรัก และความผ่อนคลาย เดินทาง ลงไปสู่หัวใจ หัวใจของเธอ ห้องแห่งจักรวาล โลกภายในของเธอ ห้องนี้ อบอุ่น ปลอดภัย และอบอวลไปด้วยความรัก เธอเอนกายลงนอนในห้องนี้ ด้วยความวางใจ กระแสแห่งความรักอันบริสุทธิ์จากจิตวิญญาณภายใน โอบอุ้มเธอไว้อย่างอบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ห่อหุ้มเธอไว้ด้วยความรัก อันไม่มีประมาณ อย่างเบิกบาน เบิกบาน เบิกบาน นี่ไงที่รัก เมื่อใดที่เธออาศัยลมหายใจแห่งรัก พาเธอกลับเข้ามาหาจักรวาลแห่งจิตภายใน ที่อยู่ในหัวใจของเธอ เธอจะพบกับเขาเหล่านั้นเสมอ เขาคือความรัก เขาคือความสุข เขาคือองค์ความรู้อันบริสุทธิ์และเบิกบาน ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงที่อยู่ในจิตวิญญาณของเธอเอง เธอคือเขา และเขาคือเธอ เธอคือจักรวาล จักรวาลคือเธอ เธอคือความรักของจักรวาล จักรวาลอยู่ในเธอเสมอมาและตลอดไปนิจนิรันดร์ จงอยู่ในลมหายใจแห่งความรัก ความสุข อันเมตตาบริสุทธิ์ ไม่มีประมาณ นับจากนี้ ตลอดไป ตราบชั่วนิรันดร์